น้อง เกษตรหมูพอเพียงเอาความรู้และสาระดีๆ มาฝากมื้อนี้ครับ อัปเดต ณ วันที่ 9 พฤศจิกา 2568 พี่น้อง ตอนนี้ลิ้นจี่ นพ.1 กำลังเป็นใบ เริ่มแก่พี่น้อง ใบออกค่อนข้างแก่ ช่วงเหมาะสมที่สุด ช่วงนี้ก็ต้องฉีดปุ๋ย 705234 พี่น้อง เรียกว่าปุ๋ยสะสมตาดอก ถ้าใบประมาณนี้ฉีดสองครั้งพี่น้อง 1 ขีดต่อน้ำ 20 ลิตรพี่น้อง ปุ๋ย 705234 ต่อน้ำ 20 ลิตร ฉีดไปประมาณสองรอบพี่น้อง เพราะว่าหนาวจะเข้าประมาณวันที่ 13 14 15 ช่วงหนาวมา หนาวก็สิซอยในการสะสมตาดอก น้ำนะพี่น้อง เรื่องน้ำ น้ำจากนี้ไปงดเลยพี่น้อง ใบอ่อนใบแก่ให้พี่น้องงดทุกคนเลยพี่น้อง ยิ่งใบประมาณนี้ครับ ก็เริ่มใบเพนสลาด ใบกึ่งอ่อนกึ่งแก่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมในการฉีดพี่น้อง ปุ๋ย 705234 นี่ครับ ที่สวนเกษตรหมูตัวนี้ยังทันได้ฉีดครับ ก็คิดว่าจะฉีดตอนเย็นนี้นะพี่น้อง 1 ขีดต่อน้ำ 20 ลิตรครับ นี่ครับ ใบก็เรียกว่าใบแก่เขียวเข้ม ทำให้ลิ้นจี่ออกดอกดีสม่ำเสมอพี่น้อง ยิ่งหนาว หนาวมาแล้วก็เขาก็จะสะสมตาดอกนี่ครับ ตาดอกเขาจะสะสมอยู่นี่ เพิ่นหนาวนี่ซอยในการสะสมตาดอกนี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ข้างสวนพร้อมแล้วพี่น้อง เพราะว่าเฮาให้ปุ๋ยขี้ไก่แกลบพี่น้อง ปุ๋ยเคมีทันได้ให้จักเทื่อเด้อพี่น้อง ปีนี้ทันได้ให้ปุ๋ยเคมี ให้แต่ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่มีสารอาหารครบถ้วนพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็ประหยัดในโต ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีหลายดินสิด้านพี่น้อง ดินเสียนี่ครับ ใบเขียวใบเข้ม จากนี้ไปเกษตรกรท่านใดปลูกลิ้นจี่ นพ.1 ให้งดน้ำพี่น้อง ถ้าไม่งดน้ำเขาจะไม่ออกดอกพี่น้อง เพราะดินมีความชุ่มชื้นสูง ถ้าดินมีความชุ่มชื้น ไอ้ปุ๋ยไนโตรเจน สารไนโตรเจน ปุ๋ยไนโตรเจนในพื้นดิน เขาก็จะนำขึ้นมาใส่พี่น้อง ก็ทำให้มันเกิดใบ การให้น้ำคือการสร้างให้เขาเกิดใบขึ้นมาใหม่พี่น้อง จากนี้ไปให้เฮางดนะพี่น้อง ยิ่งกิ่งตอนที่เกษตรหมูเลี้ยงไว้ให้ลูกค้าพี่น้องนี่ครับ กิ่งตอนอย่างนี้เฮาก็พร้อมแล้วพี่น้อง กิ่งตอนสวยงาม ใครสนใจก็อยากไปปลูกไว้ตามฮั้วตามสวน คันบ่มีความรู้เกษตรหมูก็จะให้ความรู้ตลอดสม่ำเสมอพี่น้อง โทรมาได้เบอร์โทร 0810299938 รับรองคุณภาพโดยเกษตรหมูพอเพียงครับ กิ่งตอนสวยๆ พี่น้อง เฮาใช้กิ่งตอนกิ่งใหญ่พี่น้อง ไม่เสียเวลาในการปลูก ปีเดียวก็ออกดอกพี่น้อง นี่ครับ สวยงามเลยพี่น้อง นี่ครับ ต้นแม่พันธุ์นี่ครับพี่น้อง ใบเขียวใบเข้ม งดน้ำเลยพี่น้องเด้อ ลิ้นจี่ นพ.1 หยุดฝนแล้วก็หยุดงดน้ำเลยพี่น้อง รอการออกดอกพี่น้อง เกษตรหมูพอเพียง ความรู้เล็กๆ น้อยๆ ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ลิ้นจี่ นพ.1 ที่สวนเกษตรหมู กิ่งตอนก็มีครับ สวยๆ ต้นพันธุ์อยู่ข้างหลังครับผม สวยงามครับ